สดชื่น แล้วก็ซื้อแล้วซื้อเลยค่ะเพราะว่าใส่จริงแน่นอน
อ่า
แน่นอน
เออ
แล้วเราใช้ตอนไหน
ของ ใส่ทุกวันเลยค่ะ
ตอนไหนคะอาบน้ำเสร็จ
เออ
กลางคืน
หรือก่อนอาบน้ำใช้
ก็คือ
ก่อน
เสร็จล้างหน้าเลยเหรอ
ก่อนหลังหน้าเสร็จก็คือปกเอา
โปกเอาและโปกเสร็จไป
เรียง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 เลย
อ่า
ไหนอะ
ก็คือออกไปเที่ยว
อ้าว
พี่เหมือนกันไปเที่ยวเลยนะไปจืดเลยวันนี้มันทาให้แบบหน้าขาวๆเลย
ตืด ตืดตืดตืด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
ตืด
โอ๊ย อันนี้
โลด
คือเจนนี่ เนียนมาก
เออ
การันตีให้แล้ว
การันตีให้แล้ว
เออ
แนะนำนะคะเป็นโปรเซนน้องหลินท่าขอนยาง
อ่า
เพราะว่าสายประจำ
ใช้ประจำอ่ะขอ10
ใช่
ป่ะ
ตลับสุดท้าย
อ่ะมา
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายอ่ะ
เร็ว อ่ะฟังโปรดีๆนะคะสำหรับ cushion น้องหลินนะคะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์เนาะซื้อ1ตลับแบบนี้นะคะ แถมกันแดดซองที่แบบนี้ไปมูลค่า อันนี้มูลค่า159วันนี้2อย่างรวมกันนะคะ จาก490เหลือแค่269 ค่ะ
ใช่
โอ้ย
แล้วมีแบบว่ามีแถมให้เฉพาะอะไรพี่เจนนี่ด้วยแบบซอง
ก็คือหนูจะให้อันไปเลย
อ่ะขอบคุณค่ะ
ให้พี่เจนนี่ไปเลยค่ะไปใส่เลย
ไปใส่เลย
โอ้ยได้เลยพี่กระชา
ไปใส่เลยติดซอง
ได้เลยใช้เลยแต่7 ซอง
เอาทุกวัน
ทุกวันเป็นยังไง
นี่นอนนะคะปึ้งเลย
โอ้ โห น่ารักปึ้งเลย
พี่เจนนี่สวยมากป๊าเกือบตกใจกับสวย
ขอบคุณค่ะ อ๋อขอดูสคริปต์หน่อยว่าต่อไปใครอ่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้วันอยากไปใส่
ขอบคุณครับหลินเร็วขอบคุณนะค
น้องหล
อ่าขอบคุณ
ิน
ะ
นะคะ